ทำไมพระพุทธเจ้าวางแบบนี้ ถ้าจับคู่กันคือทุกข์คู่กับสมุทัยทำไมผลจึงเกิดขึ้นก่อนเหตุ ครูประกอบความเข้าใจได้ไหมอ่ะสมมติว่าใครสักคนในห้องนี้ก็ได้เดินไปด้านหน้า แล้วไปเหยียบกับสิ่งหนึ่งแล้วร้องโอ๊ยแปลว่าการร้องโอ๊ยเนี่ยหนูกำลังทำอะไรตอบครูทุกข์ หนูทุกข์ถูกไหมคะหนูทุกข์เพราะว่าหนูเจ็บใช่ไหม แล้วหนูร้องโอ๊ยเสร็จหนูทำยังไงต่อ หนูต้องยกเท้าขึ้นมาดูใช่ไหม ว่าที่ตัวเองร้องโอ๊ยเนี่ยคือตัวเองเหยียบอะไร โอเคไหมอ๋อ ที่ร้องโอ๊ยเนี่ยเพราะว่าเราเหยียบตะปูเหตุของการร้องโอ๊ยอ่ะก็คือตะปูที่เหยียบ เราร้องโอ๊ยก่อนคือเป็นผลส่วนเหตุคือตะปูที่เหยียบเพราะฉะนั้นผลจึงถูกวางไว้ก่อนเหตุ เน้นนะทุกข์กับสมุทัยมาคู่กันทุกข์เป็นผลสมุทัยเป็นเหตุ ลึกไปต่อตรงคำว่าทุกข์ทุกข์เนี่ยมันคือภาวะที่ทนได้ยากอะครับยังไงทุกคนเนี่ยต้องบอกแบบนี้ว่าก็ต้องเจอในห้องนี้มีใครไม่เคย ประสบกับความทุกข์มีไหมอะ ไม่มีงั้นบอกครูได้ไหมมีทุกข์ตรงข้ามกับทุกข์ก็คืออะไรตอบครูสุข มีคนสรรเสริญเราก็ต้องมีคนทำไมเรา แอบเมาเรานินทาเราเพราะนั้นหนูต้องแคร์ป่ะต้องแคร์ไหมเวลาคนนินทาหนูแบบต้องคิดมากไหม ไม่ต้องแสดงว่าเราสำคัญกับชีวิตเขา แล้วเราก็ควรจะเอาเรื่องของเอาเวลาไปโฟกัสสิ่งดีๆในชีวิตเรามากกว่า มีทุกข์ก็ต้องมีสุขมีสรรเสริญมีนินทามีลาภก็ต้องมีอะไร ข้าวเหนียวดีมากขอบคุณลูก ข้างหลังหิวแล้วนะหนูหิวใช่ไหม มีลาภก็ต้องเสื่อมอะไรเอ่ย เสื่อมลาภมียศก็เสื่อมอะไร